หน่อยเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
โอ้
ซ้อมมาเยอะนะฮะ มาโหดบ้างฮาบ้างคุณผู้ชม
โหดบ้างฮาบ้างครับ
ใครชอบออกกำลังกายต้องระวังกันด้วยครับมาดูครับ
มาดูครับ มาโหดบ้างฮาบ้างครับ ต้องระวังกันด้วยครับ
โหดบ้าง ฮาบ้าง
สาวคนนี้ครับ ยกดัมเบลครับ แล้วมันเหมือนกับน้ำหนักมันเทไปข้างหลังนะฮะ ดูอีกครั้งฮะเธอนั้นหงายหลังไปแล้วยกมันปึ๊กครับ
อ๋อที่พิงมันยุบ
ที่พิงมันปึ๊บลงไปฮะแล้วล่วงไปเลยฮะ
อ่าใช่
โอ้โหหงายกระเท่เร่เลย มาดูครับพี่คนนี้ครับ
โอ้โห
จะกระโดดขึ้นในห้องโรงยิมฮะ
โอ้โห
แต่ว่ามัน
สูงเกิน
ปลายเท้ามันไปจิกนะฮะ มาดูสองท่านนี้ครับ
โอ้ย
โอ้โห บาทาลูกครับนะฮะดูครับโป๊ะปัก
โอ้ย
ก้านคอพอดีฮะ
เต็ม
สลบเลย
มาเลย
สาวคนนี้ครับกำลังจะเล่นกับกระสอบสะโอไอ้ที่มันต่อยแล้วมันเด้งกลับฮะ
อืม
ดูอีกครั้งครับอืมมันก็มีหัวใจครับผมเจ็บเหมือนกันสวนฮะ อันนี้ครับอย่าหาทำฮะอันนี้ฮะกล่องนะฮะแล้วเอาไปใส่ในลู่วิ่งนะฮะ
ลูกวิ่งไฟฟ้า
ลู่วิ่งไฟฟ้าครับแล้วดูฮะปล่อยครับฆาตกรรมแบบอำมหิตเลยนะฮะอันนี้
โอ้โห
เด็กคนนี้ครับแม่ยกฮะยกเบาครับเบาๆไม่มีอะไรครับไม่หนักครับ
เบามาก โอ้โห
แต่ถลายลงฮะแหมอันนี้คุณพ่อนั่นเป็นคนถ่ายฮะ
ลื่นลื่น
ลื่นฮะแพลดฮะดีไม่โดนหัว อันตรายอันตรายนี่ครับหนุ่มคนนี้ครับดูครับนี่
เอา
โอ้โหนะฮะ warm up อยู่ริมสระครับแล้วดูขาหลังนะมันทะลักลงไปฮะล้นเรียบร้อย
โอ้แล้วแข้งโดนขอบด้วยนะอืม
อันนี้ครับยางยืดฮะยางยืดจับปุ๊บตรงนี้ฮะจะยังไงฮะโอ้โห
เกงไม่เริ่มรวยแล้ว
ตรงนี้ แม่ ไอเราก็ลุ้นว่าไอยางยืดจะขาดหรืออะไรไม่ใช่ฮะดึงออกมาครับแม่
อายจริงๆอายจริงๆ
เสียวไหมฮะช็อตเมื่อกี้ นะฮะอ่ะแจกเสื้อลีดิงสองตัวเช่นเคยคุณผู้ชมเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทไปใน Facebook ของคุณนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่เขากลับมาที่คอนโดฮะตอนกลางคืนนะไปเที่ยวมาแล้วเขาก็เข้าห้องไป ปรากฏสักพักหนึ่งพอจะนอนแล้วมีเหมือนเสียงคนเมาอะพี่ ผู้ชายมาเคาะนอกห้องเขาเออก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลฮัลโหลฮะโทษทีฮะอันนี้ห้องเต้ป่ะฮะ นี่ห้องเต้ป่ะผู้หญิงเขาก็กลัวเขาก็ตอบเลย ไม่ใช่ค่ะนี่ฮองเฮาห้องฮองเฮา ห้องเต้กับห้องฮองเฮาไงเห็นตุ๊จีนก็เลยเล่นมุกนี้ออกมา ห้องเต้กับห้องฮองเฮาห้อง
ห้องห้องของคนชื่อเต้ใช่ไหม
นี่ห้องเต้ป่ะฮะไม่ใช่ค่ะห้องฮองเฮา
อืม
เหงาเหงาไปไม่
ฉลองตรุษจีนนะ
ซินเจียอยู่อีครับผมมีนี่ไม่ต้องใช้สวัสดีครับผม
เจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าลาไปก่อนสิครับ